พงศาวดารจีนชื่อเรื่องว่าห้องศิลป์ ห้องศิลป์เนี่ยเป็นพงศาวดารที่ว่าด้วยการสถาปนาเทพเจ้าองค์ต่างๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นในปลายราชวงศ์ซาง ในยุคของกษัตริย์องค์สุดท้ายชื่อว่า พระเจ้าซางโจ้วอ๋อง ไม่สนใจบริหารราชการแผ่นดิน จนไพร่ฟ้าประชาชนเดือดร้อน แผ่นดินเป็นทุลยุค ก็ต้องเล่าถึงเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองซีฉี
อือฮึ
เมืองซีฉีมีเจ้าเมืองชื่อ จีชัง
อืม
ซึ่งจีชังผู้เป็นพ่อที่เราเล่าถึงเนี่ย เป็นเจ้าเมืองที่มีความสุจริต เป็นเจ้าเมืองที่เป็นที่รักของราษฎร ทำให้พระเจ้าซางโจ้วอ๋อง ซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองที่ราชธานีเนี่ย ไม่ไว้ใจจีชัง ตัวจีชังนั่นแหละก็เลยโดนพระเจ้าซางโจ้วอ๋องเรียกตัวมาที่ราชธานีเฉาเกอ ขังเอาไว้เลยเพื่อจะไม่ไปก่อกบฏได้ เรื่องนี้ก็รู้ไปถึงหูลูกชายคนโตที่ชื่อ จีเป็ก จีเป็กรู้ว่าพ่อโดนคุมขังเป็นห่วงพ่อ ก็เดินทางมาที่ราชธานีเฉาเกอ ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าซางโจ้วอ๋อง ขอพระเจ้าซางโจ้วอ๋องว่าให้ปล่อยพ่อ พระเจ้าซางโจ้วอ๋องสั่งให้เอาตัวจีเป็กไปประหารชีวิต ประหารอย่างเดียวไม่พอนะ เอาเนื้อของจีเป็กเนี่ย มาทำขนมเปี๊ยะ แล้วให้จีชังผู้เป็นบิดากินเข้าไป แต่พอพระเจ้าซางโจ้วอ๋องเห็นจีชังยอมกินขนมเปี๊ยะที่มีเนื้อลูกชาย ก็คิดว่าสงสัยจีชังจะเสียสติไปแล้ว ก็เลยยอมปล่อยให้กลับเมืองซีฉีได้
อืม
ซึ่งจีชังเนี่ยเมื่อกลับมาถึงบ้านเมืองของตัวเองเมืองซีฉี ก็คิดการใหญ่แล้วคราวนี้ เพราะว่าโดนกระทำมาเยอะใช่ไหม วางแผนจะแยกตัวเป็นอิสระ แล้วก็จะทำการล้มล้างราชวงศ์ซางและตัวพระเจ้าซางโจวอ๋อง ทำการอยู่ได้เพียงหกปี ก็ถึงแก่กรรม จีฟา
ลูกคนโต
ลูกคนรอง สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์เลย เป็นพระเจ้าโจจูอ๋อง แล้วก็เตรียมยกทัพบุกราชธานีเฉาเกอ ก็เกิดการทำสงครามกันเกิดขึ้น เป็นสงครามครั้งใหญ่มากๆในประวัติศาสตร์จีน จนในที่สุดฝ่ายพระเจ้าโจจูอ๋องก็ได้รับชัยชนะ สามารถตีราชธานีเฉาเกอได้สำเร็จ ตัวพระเจ้าซางโจวอ๋องเนี่ยก็ ถูกไฟคลอกอยู่ในพระตำหนักจนสวรรคต เป็นการปิดฉากราชวงศ์ซาง ต่อไปนี้จะเป็นยุคของราชวงศ์โจวตะวันตก บ้านเมืองกลับสู่ความสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง